นี่ตัดไปแล้วครึ่งหนึ่งเนาะ อันนี้ก็คือซาก ซากของ ฟองน้ำแล้วก็ซากของเห็ด ขาเห็ดนะคะ เดี๋ยวยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันต่อเนาะ
ก็ยังมีไออยู่เนาะก็ยังมีไออยู่นะคะ น่าจะขยับ
เปิดน้ำล้างไปเลย อันนี้ อันนี้เป็นที่ตัดแล้วที่โมนาตัดเมื่อตะกี้นะคะ โมนาตัดแล้วก็พร้อมกับไลฟ์สดเนาะ โมนาจะเอาไปล้างเลยนะคะ ล้างเดี๋ยวเราจะเอาไปลวกนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำเนาะ อันนี้คือเราถอดไส้เขาออกแล้วเนาะไม่ถอดฟองน้ำเขาออกแล้วนะคะ ขออภัยเด้อโมนามีไอ เป็นระยะเป็นระยะ แช่ไว้ เต็มเต็มเห็ดเต็มเต็ม สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ป้าโมนาก็จะพาทุกคนมาทำความสะอาดเห็ดนะคะ ไปชมคลิปด้วยกันเลยค่ะ ใส่ถุงมือก่อนเลย <laughs> ขอทิปก่อนนะคะ ป้าโมนาจะมีไอเนาะ หั่นเลย เราจะตัดขาเห็ดที่มันไม่สะอาดเนาะ อันนี้เป็นตะกร้าที่โมนาหาเอง โมนาก็ค่อนข้างจะจะทำมาบ้างแล้วนะคะ เนาะ เดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปล้างอีกนะคะ ดอกสวยๆเลยนะคะ เนาะ นี่ดอกนี้ สามดอกสวยๆ บางดอกก็จะมีเราก็ตัดออก หวานหวาน หวานหวานเลยอย่างเงี้ย บางอันก็ไม่สวยนะคะ ตอนตอนตอนเก็บอ่ะ คือเหมือนมันสวยแหละ พอตอนมาถึงบ้านแล้วเราก็ต้องมีสิทธิ์มาเลือกกันเนาะ ฟองน้ำนะคะ ที่ฟองน้ำที่อยู่ใต้ร่มของเขาอะค่ะ โมนาก็จะแกะออกนะคะ เพราะว่าเวลาเราต้มมันจะได้ไม่เป็นขยะเนาะ มันจะลอยเต็มหม้อเลยถ้าเราไม่แกะออกนะคะ เนี่ยเนาะ มองอย่างนี้เหมือนดูน่าเกลียดนะคะ ไม่น่ากินเนาะ แต่เดี๋ยวพอเวลาเราแกะออก เราแกะออกนะคะ เนี่ย มันก็แกะออกง่ายๆเลยนะคะ อย่างนี้เลย น่ากินขึ้นมาทันที แกะอันไหนแก่ๆออก ถึงแม้ดอกมันจะแก่แต่ข้างในไม่มีแมลงนะคะ เนาะ ไม่มีแมลงโมนาก็เลยเก็บมา บางอันก็เล็กจนเราบางทีเราเราก็ไม่อยากให้ดอกมันแตกแต่มันก็ต้องแตก <laughs> คนไหนสนใจจะไปเก็บเห็ดเหมือนเคยนะคะ วันนี้โมนาก็ขึ้นไลฟ์สดด้วยเนาะวันที่สามนะคะสามเดือนตุลาสิงหากันยาตุลา <coughs> เห็นไหมคะโมนาไอขออภัยจริงๆนะคะ ที่โมนาไอเสียงดังเนาะ คนไหนอยากจะไปหาเห็ดถ้าคนถ้าถ้าคลิปนี้ออกนะคะ ประมาณเห็ดจะอยู่ได้อีกสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เลยเนาะแต่ถ้าคนไหนอยากจะไปหาเห็ดช่วงนี้เดือนตุลานะคะ ขอแค่เดือนตุลานะคะ โมนาจะพาไปค่ะป่าเห็ดที่โมนาไปนะ ไม่มีกั๊กค่ะ ไม่มีกั๊กเนาะ คนไหนสนใจไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวโมนาจะพาไป พาไปแล้วช่วงนี้นะคะ เดือนตุลาคมนะคะ เห็ดเหลืองกำลังมาเนาะเห็ดเหลืองกำลังออก ใครสนใจมาได้เลย ทักมาใต้คลิปเลยนะคะ โมนาจะพาไปค่ะ คนไหนอยู่ใกล้เมืองโมนานะ อยู่เดนมาร์กนะ เมืองแฮนนิงนะคะ โมนาอยู่ใกล้กับเมืองแฮนนิงนะคะ โมนาจะพาไปเก็บเลยค่ะ ขอทำแบบไวๆเลยเนาะ คลิปจะได้ไม่ต้องยาวมาก แต่โมนาก็คงจะทำสักประมาณห้านาทีสิบนาที ว่าพอกลับมาถึงเราก็ต้องทำความสะอาดอีกกันเนาะเห็ด ทำความสะอาดแล้วโมนาจะลวก ลวกแล้วก็เอาไปไว้ ทำซุป เดี๋ยวโมนาทำเนี่ยลวกเสร็จโมนาจะทำ แยกพิเศษเลย โมนาจะแยกพิเศษดอกเล็กๆทำซุปกินเองสักหม้อหนึ่งแล้วก็จะแยกไว้ ใส่ถุงไว้อีก เห็นไหมคะดอกใหญ่ๆนะ ดอกใหญ่ๆแต่ดอกใหญ่ๆเดี๋ยวเรามาดูขาข้างในนะคะ ว่าจะมีมีเพื่อนไหม ดูจากตรงนี้ไม่มีนะคะ แต่ต้องผ่าอีกเนาะ ผ่าว่าจะมีไหมอ้าไม่มีนะคะ เห็นไหมคะ ขาสวยไม่มีเพื่อนนะคะ เราก็ต้องมาแกะเอาฟองน้ำเขาออก แล้วก็หั่นเป็นสี่ส่วนสำหรับพอคำเราเลยเนาะ ทำพร้อมกินอ่ะ <laughs> เนี่ยดอกนี้ก็เห็นไหมคะ ไม่มีเพื่อน เพื่อนไม่มา เพราะว่ามันเพิ่งออกเหมือนเหมือน จะบอกว่าอ่อนมันก็ไม่อ่อนนะใช่ไหมเพราะว่าดอกมันแก่เพราะว่าสัปเนี่ย อันนี้โมนาเว้นไปสัปดาห์เดียวนะคะ ป่าเดิมนะ ป่าเดิมที่โมนาไปหา ของสามสี่คลิปนู้นเนาะป่าเดิมนะคะ แต่ อันนี้คือด้าน จอดรถปั๊บมีด้านขวากับด้านซ้ายใช่ไหมคะป่า แต่อันนี้คือด้านขวา สามคลิปสี่คลิปแรกคือด้านขวา แล้วก็สามคลิปสามคลิปหลังที่โมนาเพิ่งลงไปสัปดาห์ที่แล้ว ปลายเดือนกันยา อันนั้นคือคลิปของด้านซ้าย อันนั้นจะเป็นคลิป ใกล้เคียงกับ เห็ดขาเหลือง แต่วันนี้ก็มีโซนที่โมนาไปโฉบเห็ดขาเหลืองด้วยเนาะไปดูว่าเขาเริ่มขึ้นมาเยอะยังโมนาก็มีถ่ายในคลิปนะคะเดี๋ยวโมนาจะลงให้ดูเนาะเพราะว่าเขาเริ่มเริ่มออกมาหน่อน้อยๆ <coughs> สวย <coughs> สวยค่ะ ออกมาหน่อน้อยเริ่มสวยแล้ว ถ้าเห็ดขาเหลืองออกมานี่ประเภทที่ว่า หากรรไกรไปตัดเอาเลยนะ เอาถุงปุ๋ยไปใส่เอาเลยดีกว่า ถ้าขาเหลืองออกมาน่ะขาเหลืองจะเยอะมาก ออกมาแบบเพลินมาก ครั้งนี้ขออภัยเนาะเดี๋ยวคลิปวิดีโอที่โมนาไปโอ้ย คลิปวิดีโอที่โมนาเข้าป่าล่าสุดนะคะเป็น คลิปใบ้ โมนาพูดพูดพูดไปโมนาไม่ได้เช็คว่าไมค์อ่ะมันไม่มีแบตเตอรี่ เสียดายมากโมนาต้องมาพากทีหลัง ไม่ได้อรรถรสเลย ไม่ได้อรรถรสในการกรีดในป่า เยอะมากๆเนี่ยรอบนี้ไปแล้วโมนาก็เน้นนะคะ โมนาเน้นเน้นเน้นดอกเล็กเนาะเน้นดอกเล็กๆน้อยๆแบบพอคำตะปุตะปิอย่างนี้เลยนะคะโมนาจะเน้นดอกเล็กๆอย่างนี้เนาะดอกใหญ่ๆก็มีค่ะแต่เพียงแต่ว่าขอเน้นดอกเล็กๆอย่างนี้เนาะ เน้นเอามากินดอกเล็กๆ กินให้หวานฉ่ำปอดไปนู่นละไป มันเพลินมากเลยนะคะเวลาเข้าป่าเนี่ย เดี๋ยวมาดูดอกนี้ว่าจะเป็นยังไง อืม ว่าบอกเดี๋ยวมาดู ไม่มีหนอนเจาะค่ะรอบนี้หนอนไม่มีเจาะเนาะไม่เหมือนรอบก่อนหนอนเจาะเยอะมากรอบแรกอะหนอนเจาะเยอะมาก อันนี้รอบที่สามแล้วนะคะที่โมนาเก็บเนาะ โมนาจะนับเป็นรอบๆในในสัปดาห์ที่โมนาไปนะคะก็คือรอบที่สามเนาะ มาตกแต่งพอเวลาต้มใส่หม้อแล้วมันก็ดูน่ากินนะคะ เดี๋ยวเราก็ล้างน้ำอีกเนาะ เพลิดเพลิน สนุกกับการเก็บเห็ด ช่วงนี้ขอสนุกกับการเก็บเห็ด แล้วก็อากาศต่างประเทศนะคะ เริ่มหนาวแล้วเนาะ ในบ้านเริ่มเปิดความร้อนแล้ว ในบ้านโมนาข้างในเนี่ย ยี่สิบสองจุดแปด นะคะ แต่ข้างนอก สิบสอง นะคะ ข้างนอกบ้าน สิบสอง องศา แต่ในบ้านเรา ยี่สิบสอง และตอนนี้ต่างประเทศนะคะ โรงเรียนที่ทำงานของโมนาเขาเริ่มประกาศแล้วนะคะว่า เขาจะไม่เปิดความร้อนให้เยอะเนาะเขาจะประหยัด คำว่าประหยัดก็คือไม่เปิดความร้อนแต่ความเย็นเราอาจจะใกล้เคียงกับข้างนอก อาจจะระดับความเย็นจะอยู่ในระยะระดับ สิบเก้า องศานะคะ ความเย็นภายในเนาะ ภายในสำนักงานหรือที่ทำงานนะคะ เพราะว่าถ้าเขาเปิดความร้อนเยอะเขาเขาก็ ค่าใช้จ่ายเยอะใช่ไหมคะ ก็คือบ้านเราก็เหมือนเปิดแอร์ที่นี่ถ้าเขาเปิดความร้อนก็คือให้ความอบอุ่นของคนข้างใน ตอนนี้ประเทศเดนมาร์กเขาเริ่มรณรงค์แล้วเนาะประหยัด เพราะว่าก็ก็น่าจะมีผลกระทบจาก จากเหตุ สงครามนั่นแหละ ก็ทำให้ให้ประเทศต้องประหยัดด้วย ประเทศเดนมาร์กก็ต้องประหยัดค่าค่ะ
ชมคลิปป้าโมนาจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้ป้าโมนาด้วยนะคะ คนไหนสนใจอย่าลืมนะ ทักมาได้เลยนะคะ โมนาจะพาไปค่ะ ชี้จุดได้เลย ไปเก็บกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ